ครับที่ประดิษฐาน ไอ้ พระปทุมวรราชสุริยวงศ์ครับ เจ้าคำผงครับ เจ้าผู้ก่อตั้งเมืองอุบลนะครับ เดี๋ยวไปกราบ สักการะนะครับ ผม ครับ ผู้ก่อตั้งเมืองอุบลนะครับ ปกครองเมืองระหว่าง พุทธศักราช 2321 ถึง 2338 นะครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้า ผู้ผ่านพิภพ กรุงเทพมหานครศรีอยุธยา พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ตั้งให้พระปทุมเป็นพระปทุมวรราชสุริยวงศ์ของเมืองอุบลศรีวนาลัย ประเทศราชเสกให้ณวัน ที่2ปี13 8ค่ำจุลศักราช 1154 ปีจัตวาศกวันจันทร์แรม13ค่ำเดือน7พุทธพศ 2335ครับ ของต่างๆที่มาแก้บนนะครับ คนที่บนไว้นะครับ